แข้งซ้ายมาแล้วครับน้องโอ๋ ขวาขึ้นเหมือนกันครับเอ็มร้อยห้าสิบ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงเลยครับพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งเลยครับลงเลย จะออกแข้งซ้ายแล้วออกไม่ได้ครับน้องโอ๋เดี๋ยวแข้งขวาแล้วก่อนซ้ายคืน ผู้นี้รับรองว่ามันแน่ บรรดาเซียนทั้งหลายดูกันให้ดี ซ้ายมาแล้วครับน้องโอ๋แข้งซ้ายจะผ่านตลอด แข้งขวาแล้วเรียบร้อยก็ไม่ธรรมดาครับ ขยับขยับเข้าไปหา เปลี่ยนการครับเอ็มร้อย เดี๋ยวโอ๋ก็เตะครับปัดซ้ายปัดขวาขวาก็จ่ายขวาคืน แข้งขวาก็ปอแสงแก้ว คู่พักขอสีทองครับ กับปลายเพชรสอสุพรรณดีครับจะอย่าลืมไปติดตามชมกันวันที่ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ หมัดขวาอ้าวมาแล้วหมัดขวามาแล้วโอ้โห ขยับขยับเข้าไป แข้งซ้ายออกไม่ถึงแล้วเหรอเห็นล้อเป็นสเต็ปขาไปขามา แข้งขวามาตัดขวาไปไม่อีกนี่ เตะซ้ายเตะขวาแล้วโอ้โห เตะซ้ายหลุดเสือตัดซ้ายคืนแข้งซ้ายไปขวาแล้วกันแม่พวกนี้ทำกันครับ เล่นเอาลูกยาวๆกันก่อนยังไม่มีวงในให้เรา เตะขวาอุปมาจารย์เป็นห้าสิบ แล้วโอ้เตะซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายแม่พักเป็นคนใหญ่ครับ ต่อยขวาเตะซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเตะซ้ายตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายโอ้โห เราเห็นไหมเป็นคนตีเข้าขวาเตะขวาแล้วโอ้เตะซ้ายเตะซ้ายต่อยขวา เตะซ้ายตีเข้าซ้ายโอ้โห เลิกไป ไหวครับ ไหวไหมครับโอ้โห เจอชุดนี้ก็ไปมาบอกเลยชุดใหญ่ทอง